โครงการออมทรัพย์ออมความดี โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สิบไปหาร้อย น้อยไปหามาก ชีวิตไม่ลำบาก หากรู้จักออม ขอต้อนรับทุกท่านสู่โครงการออมทรัพย์ออมความดี ของโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำมาบูรณาการเรียนการสอน ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา ลงสู่การปฏิบัติจริง โดยได้มีการจัดกิจกรรมตามโครงการออมทรัพย์ออมความดี ให้นักเรียนรู้จักการออม การประหยัด การบริหารจัดการการใช้เงิน รู้จักกระบวนการและขั้นตอนในการดำเนินงาน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีเหตุผล เป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีในอนาคตต่อไป โครงการออมทรัพย์ออมความดีนี้มีจุดประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการประหยัดอดออม ส่งเสริมการให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีการกำหนดขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนดังนี้ โครงการออมทรัพย์ออมความดี มีขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีการประชุมวางแผน การดำเนินงาน การกำหนดระเบียบว่าด้วยการรับฝากถอนเงิน ค่าหุ้นการปันผลเฉลี่ยคืน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการรับฝากเงินจากสมาชิกทุกวัน จัดกิจกรรมสัปดาห์ออมทรัพย์ สรุปยอดการออมในแต่ละวัน ให้ครูผู้รับผิดชอบโครงการนำไปฝากที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยา ทุกๆสิ้นปีมีการปันผลเฉลี่ยคืน ให้กับสมาชิก และให้รางวัลสมาชิกที่มียอดเงินฝากตามเป้าหมาย โครงการนี้มีโครงสร้างการดำเนินงานอย่างเหมาะสม กับบริบทของโรงเรียนและตัวนักเรียน โดยมีการสมัครเป็นสมาชิกของโครงการออมทรัพย์ออมความดี โดยมีการรับสมัครสมาชิกตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งนี้สมาชิกต้องทำการเปิดบัญชีครั้งแรก เริ่มต้นที่จำนวนเงิน ห้าสิบ บาท และถ้านักเรียนที่ได้รับทุนเริ่มแรกข้าว ทางโรงเรียนก็จะมีการสนับสนุนให้เอาข้าวฝากในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนรักการออมมากยิ่งขึ้น โครงการออมทรัพย์ออมความดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงาน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายลักษณ์ทิศสุขใส เป็นประธานอำนวยการ มีครูที่ปรึกษาคือ นายรุ่งโรจน์สุยราช นางสาวอังวราสมดี นางทิพาคุณกองติ๊บ นางทิติภาธโน ส่วนคณะฝ่ายนักเรียน มีเด็กชายอิทธิพัฒน์นามแก้วซึ่งเป็นประธาน เด็กชายพานุวัฒน์สุภาษารองประธาน เด็กชายธินพัฒน์แสงวันดีรองประธาน กรรมการฝ่ายบัญชี มีเด็กหญิงกมลพรสังสะอาด เด็กหญิงจิรัชยาสร้อยบุญมา เด็กหญิงภัทรวดีสิงแก้ว เด็กหญิงพัฒนรีจิตมโน กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการนักเรียนผู้ปฏิบัติงานแต่ละฝ่ายงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ โครงการออมทรัพย์ออมความดีนี้ จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู นักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ในการสนับสนุน ผลักดัน สร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติ ดำเนินกิจการ โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา เป็นที่พึงพอใจของชุมชนผู้ปกครอง ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดในแผนปฏิบัติการ และนำไปสู่แผนการจัดการเรียนการสอน นับได้ว่าโครงการนี้สร้างความเชื่อมั่น ทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ ผลการดำเนินงาน โครงการออมทรัพย์ออมความดีที่ผ่านมา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อยของนักเรียนทั้งหมด มียอดเงินฝากทั้งปี สองแสนห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ส่วนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อยของนักเรียนทั้งหมด ยอดเงินฝากทั้งปี สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสาม บาท ยอดปันผลเฉลี่ยคืนที่ปันผลให้แก่สมาชิกที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบหก บาท และเงินปันผลอีกส่วนหนึ่ง ทางโครงการออมทรัพย์ออมความดี ได้นำเงินปันผลไปช่วยเหลือในการสมทบทุนซื้อชุดว่ายน้ำให้กับนักเรียน และอีกส่วนหนึ่งก็จะได้นำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนทรัพย์ โครงการนี้ได้ดำเนินการลงสู่นักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ จะเห็นได้ว่าการดำเนินโครงการออมทรัพย์ออมความดีของโรงเรียนอนุบาลภูกำยาว ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหลายปี ด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสและความมีวินัยของนักเรียนที่เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ทั้งนี้โครงการออมทรัพย์ออมความดี จะดำเนินการต่อไปเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก รักการออม การประหยัด เห็นคุณค่าของการใช้เงิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน เพื่อส่งเสริมและต่อยอด ให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อจบจากสถานศึกษาแห่งนี้ไป
โรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม